มีลูกมาร้องนะครับบอกว่าแม่เนี่ยไปรักษารากฟันที่คลินิกปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยโอ้โหแม่ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วเสียชีวิตอยากจะให้ช่วยตรวจสอบด้วยเพราะว่าคือตัวลูกเนี่ยค่อนข้างสงสัยว่าเกิดอะไรกันแน่กับคุณแม่ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเธอก็เอาหลักฐานก่อนที่คุณแม่จะเสียชีวิตเนี่ยมาให้ทีมข่าวได้ดูนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่24กันยายนปีที่แล้วแม่เริ่มปวดฟันอันนั้นจุดตั้งต้นแล้วแล้วพอ25กันยา แม่ไปรักษารากฟันที่คลินิกในพื้นที่อำเภอท่ามะกาของกาญจนบุรีนี่แหละปรากฏว่ารักษารากฟันเสร็จก็กลับบ้านแต่มีอาการปวดนะผ่านไปวันหนึ่ง26กันยาครับแม่กลับไปที่คลินิกไปล้างรากฟัน แล้วก็กลับบ้านทีนี้อาการแย่ละตอนกลับบ้านน่ะหน้าบวมปากบวมตาบวมและบวมไปทั้งหน้าเลยก็เลยพาคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลหมอก็เอ็กซเรย์ให้ยาแล้วก็ให้กลับบ้านปรากฏว่ากลับมาบ้านปุ๊บต้องกลับไปใหม่นะฮะ27กันยาไปโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งทีนี้หมอพาเข้าห้องฉุกเฉินเลยว่าเอ๊ะขอวินิจฉัยหน่อยคุณแม่แพ้ยาหรือเปล่าแล้วพอ29กันยา แม่เนี่ยความดันสูงพูดไม่รู้เรื่องแล้วคุณแม่เริ่มไม่มีสติเริ่มหายใจไม่ออกนะครับจน4 ทุ่มลูกก็เลยย้ายโรงพยาบาลซึ่งหมอบอกว่าโอ้โหนี่คุณแม่เนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับมีหนองในเหงือกและช่องปากผ่าตัด2รอบทีนี้กลายเป็นว่าทรุดหนักมีภาวะไตวายด้วย
โอ้
จนในที่สุดครับผ่านไป16ตุลาคมก็คือรักษาแบบประคับประคองนะครับพาคุณแม่กลับมาที่โรงพยาบาลเดิมและ17ตุลาคมคุณแม่เสียชีวิตซึ่งลูกติดใจสาเหตุการตายว่าถ้าเริ่มตั้งแต่ไปทำฟันที่คลินิก และเนี่ยครับมาจนกระทั่งคุณแม่เสียชีวิตลูกสาวบอกว่าเนี่ยอยากจะรู้ว่าลูกเนี่ยอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณแม่เสียตั้งแต่ตุลาแล้วหลังจากนั้นลูกเนี่ยเหมือนไปแจ้งความหลายเดือนแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ
3 เดือนกว่าแล้วค่ะเดือนเข้าเดือนที่4แล้ว
เข้าเดือนที่4แล้วมีอะไรคืบหน้าหรือยังครับ
ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีการช่วยเหลือหรือมีการพูดคุยหรือการเยียวยาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไม่มีการเข้ามาพบเจอเลยกับทางผู้เสียหายเนี่ย
ไม่มี
แล้วก็นี้
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเห็นว่ามีการ
ทีนี้ลูกบอกว่ามีผลชันสูตรจากโรงพยาบาลนะครับที่มันเป็นผลนิติเวชออกมา
โดยการรักษารากฟันค่ะ พอหลังจากนั้นหลังจากรักษาเสร็จแล้ว
คุณแม่ติดเชื้อ
กลับมาบ้าน
ในกระแสเลือด
ครับ
แม่ก็ยังมีอาการปวด
ถามว่าติดเชื้อได้ยังไงมันเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อในช่องปากแล้วก็โพรงไซนัสก็เลยอยากจะให้ทางคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยออกมารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าจัดงานศพอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเห็นว่า3เดือนแล้วเงียบอยู่เลยนะครับไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นครับ
โอ้ย ครับเรื่องนี้จริงๆเราต้องฝากเหล่าบรรดาลูกๆหลานๆนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคือพอปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยบางท่านก็จะไปถอนฟันตามคลินิกต่างๆแล้วบางทีฟันที่มันผุเนี่ยเชื้อมันจะลงไปที่รากฟันอันนี้ต้องรักษาให้ถูกต้องนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกัน และคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ